อ้าวแม่ดูเนี่ย
สวัสดีค่ะ
แม่ดูใส่แม่ดู
สวัสดีพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ มิ่งสิไปส่งพ่อฝรั่ง <laughs> ไปส่งพ่อฝรั่ง บาย <laughs>
มีการบายบาย
อีกแอ๊กอีกแอ๊ก <laughs>
ต้องดินมาเทให้มือใดนี่
แต่มื้อวานนี่
เมื่อบ่แม่นเอง
ฮึ ฮึ
แม่อื่นแม่อื่นแม่อื่น
ฮึ
อย่าเฝ้าแม่บอกมาแล้วมิ่งอย่าเฝ้าเล่นอยู่
ถูกหวยอีกไหมงวด16นี่เป็นว่าว่างเว้งว่าซั่น ถูกหวยอีกไหมงวดวันที่18นี้เป็นว่าว่างเว้ง
ผู้ใด
น้องจงใจ
คือเก่าเหรอครับคือเก่า
เราถึงมือใดบุนี่ ตรงมือใดบุนี่ แม่แตนสวัสดีค่ะ
สวัสดีก่อนเร็วสวัสดีแม่ก่อนเร็วโอ
โอ้ยแม่บ่เห็นหนึ่ง้ไปเด้อค่ะ
ยเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ดีเร็ว
ไปไปพอแล้วไปไป
ไปไหน บางคนก็ถ่ายคลิปอยู่ยังไม่เต็มคลิปเลย เอ้า
พาไปเล่นน้ำอีกสันมาเร็วเร็วเร็วไปเล่นน้ำอีกไปมามามา
มา
ไปพาไปเล่นน้ำเร็วเร็วเร็ว
มาสิทายพอฝรั่งแม่เลยไปก่อนเนาะ
เอากันนั่งให้ดังมาสิ ไปย่างตน
<laughs>
ไปพาพิมไปเล่นน้ำ
ไปแล้วครับ
เลยไปเลยไปเลย
ผมไปแล้วครับ
เล่นน้ำคลายร้อนครับแม่แม่ แม่คนใดสนใจอยากลงเล่นอ่างกับไอเล่นน้ำ กับมิ่งบ่ครับ
ไอ้สีมุนสีครับสีมุนสีครับ คือเช้าคนเดียวอ่ะ ก็ไอ้ สีมุนสีได้ไหมเนี่ย โอ้โหเต็มข่อยเลย เอาขึ้นมานั่งลงมาขึ้นมามา มา มา
เป่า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  เป่าเป่าน้ำเร็วๆเสกน้ำมนต์เสกน้ำมนต์
ขามีหัวมีหัวมี
หมดแล้ว
เสกน้ำมนต์เสกน้ำมนต์เร็วๆ
ไป
<laughs>
คือเหลืองเสียคือว่าขาวโพ้นเลย
โอ้มันกับปันนี่ล่ะสิปันไหนอีก
ก็บ่แปลงจักเทื่อเนาะ เห็นว่านั่น เอาบอกให้ลงก่อน
ทำไมฟันคุณเหลืองครับ
ฝรั่งมาถ่ายคลิปเหรอคะ
หาย
มาฝรั่งมาพอฝรั่งมาค่ะนี่ ลบได้ลบ ลบลบ
มาทำไม
บ้า
มาหยังไปอาบน้ำไปอาบน้ำ
พุ่นแม่บอกว่าให้ไปพุ่นแม่
มันบอลลงอุ้ย
เร็วๆไปอาบน้ำไปอาบน้ำ
ไป
ไม่มีแล้วหมดแล้ว
โอ้ยนอ
ไป
จังแมน
อาบน้ำครับอาบน้ำ
ขึ้นมา ขึ้นมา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 ขึ้นมาเร็ว
อ่างมันเล็กหรือมิ่งกลัวตู
โอ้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 
นี่ฮะ นี่
พังหมดอีกแล้ว
เออ
ไปนะ
เอา
ปาด
เปิดน้ำออกแล้วพี่น้อง
โอ้ย บ่เหลือหยังเลย
เปิดน้ำออกแล้ว
ฮะ
บุ่มหมดเดียวหมดแล้วครับ
เอาลง
เอาขึ้นครับขึ้น
โอ้โห
เอาลงนี่
โอ้ย โอ้
ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
บ่เหลือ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 อ่างพังหมดแล้วมิง
เขาจะเบิ่งไล่กับพ่อเขาจะเบิ่งไล่กับเบิ่งเบิ่งไล่กับไล่
นี่แม่ อ่างน้ำนี่แม่ของคุณแม่อะไรนี่
ของคุณแม่หนึ่งสุดาพรครับขอบคุณครับคุณแม่หนึ่งสุดาพร้ซื้อให้ตั้งแต่ตัวแค่นี้
นิ่งเห็นไหม โอ
ตั้งแต่ตัวแค่นี้ขายังไม่ถึงอ่ะ
คุณแม่ดูเด้อลูกชายแม่นี่คุณ อ่างพังเบิดเหรอคุณแม่ โอ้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 
เอาโน้ต ที่เป็นพลาสติกช่วงนี้มันเลยแบบ อันนี้ห้อยเหี้ยดินี่เหี้ย ห้อยเหี้ยมาแทง
หอยเหียหอยเหีย หอยเหีย
อ๋อมันโชว์
เอออ่ะครับไปดิอ่ะนั่งลงก่อนนั่งลง
เดี๋ยวผมก็สิ
นั่งลงก่อน
สักลายคือกันครับผม
นั่งลง
พวดน่ะ
โอ้โชว์ครับโชว์
นั่งลง มาเซียว
ช้างพังของจริงต้องแบบนี้วะจ้า
เออ ไปเซียวเด็ดหัวไปเลยอาบน้ำมาเลยเฮ้ย
ไปเอาแชมพูมา แล้วก็เอาสายยางมาพร้อมอาบให้มิ่งพร้อม
<laughs> แคะหู
สวัสดีพี่ช้างคาโร่ค่ะ
แคะหูแคะหู
สบายดี เอา
นี่แหละแม่ช้างพัง ช้างพังอีหลีค่ะนี่ ตัวจริงเสียงจริงพังทุกสิ่งทุกอย่าง
นั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลง
บ่แม่นเพิ่นงวกมื่นตาก็บ่ขึ้นเพิ่
อ่างมันหน่อยไป
นั่ง
นอยากนอน
พ่ออ่างไม่
นั่ง
อยากนอน
ไงคือของพี่บัวนะ
นั่งดิ
อยากนอนครับอยากนอนโอ
พ่อ
ฮะ ของพี่ยังก่อน
้
ก็คือว่าคุณแม่ว่าอ่างมันน้อยไปพ่อ อ่างใหม่ใหญ่ของคือของพี่บัวนะพ่อว่าจ้า
พอดีเลยแต่ซีคูซีเนาะเออเมื่อใดดีมาตรงนี้บ่หรือ
ใหญ่กว่านี้ก็ไม่ได้ยายบ่นค่าน้ำแพง
แพง
แม่หนึ่งว่า
<laughs> แม่นแล้ว
แม่นแล้วบ่วะ
แม่นบ่
บ่ได้มาเสียค่าน้ำซอยกันเด้อครับเด้อ <laughs>
แม่นบ่ แม่นบ่ ขนาดแพงบ่นี่ น้ำแพงยังบ่มึงแค่เขาเปิดในกะลาเลนดอกมึงมา เดือนนึงเทนึงคุณมา
โอ้ยเปิดเป็นชั่วโมงก็ได้ซ้ำนี่แหละยังบ่เต็มเลยน้ำไหล
หมดแล้วไม่มี จะเอาอะไรเนี่ยไม่มี
เบิ่งลิ้นเพิ่น
จกขี้มาเมื่อกี้นี่ จกขี้ตัวเองอ่ะ
ลิ้นหอยลิ้นหอยลิ้นหอย
หมู่ฝรั่งเพิ่นมาเห็นอันอึ่งนี่เพิ่น เก็บออกเก็บออก
อืม
กันดัก
อ่ะถูเอาไถเออถูไถพร้อมเอา ระวังขาดเด้อ ระวังเป็นลิซี่เด้อ <laughs> ระวังเป็นลิซี่เด้อถูถูดีๆนั่น ย่านบ่
น้ำว่าไดน้ำมันจะเต็ม โอ้น้ำตัวใหญ่ไหม ท้องเต็มอ่างจะเบิ่งว่ะ
อีก2 เดือนนี่ลงบ่ได้ดอก
เร็ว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 
<laughs>
เออเออ
เรื่องใช่ไหม
ไปล้างหำคน ล้างมากระจู้ก่อน
อืม
เต็มหัวเลยว่ะทางนี้
โอ้โห
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้วมันเนี่ย
โอ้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  โอ้ โอ้แน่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  <laughs> โอ้เขาตาเหมือด เออ โอ้ย เออเออ
จริงๆก่อนนึกอ่ะ
เออ เออ
ทั่วไปเล็กกว่านี้นะนี่
โอ้โหปั๊บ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 
ปล่อยบ่ ลงบ่
โอ้ตื่นของเจ้าของ โอ้มีเสียงพร้อม โชว์ครับโชว์ อืออือ
เอาขึ้นมา
อือ
มาเลยนี่
โม เอาโชว์ครับป้า หดน้ำมนต์ให้หดน้ำมนต์ให้เร็วๆ
เฮงๆปังๆเด้อไปนี่
นั่งก่อนนั่งก่อนถอยไป
โอ้ ปั๊บเป่าลูกเป่าเป่าพ่นน้ำพ่นน้ำพ่นน้ำ พ่นน้ำก่อนเออ
ก่อนขึ้น
พ่นน้ำมนต์ให้
ขึ้นมานี่
หดน้ำมนต์ให้
ขึ้นก่อนขึ้น มา เอาขึ้น
เอาเอา
นี่
เออเป่าลูกเป่า โอ้โชว์ครับโชว์โอ้
สี่ขาใช่ไหม
ขอขอบคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะเข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ
หาต่อมาขึ้นนี่ก็ยังนอนน้ำมูก
หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ
ขึ้นอยู่ที่หรอ
ก็จบคลิปน่ารักไปเพียงเท่านี้นะคะแม่ๆค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ่เพื่อน
คลิปนี้สวัสดีค่ะ
บ่มี ชื่นพอพลังอย่างเดียวเนาะฟิตกินน่ะ